สวัสดีจ้า ขอเชิญทุกคนนะคะ มาร่วมรับประทานอาหารไปด้วยกันค่ะ เมนูวันนี้นะคะ มีแตงโมค่ะ ไข่เจียวค่ะ ปลาทูแมงดาหอมนะคะ ปิ้งตับไก่ค่ะ ผลไม้ก็มีส้มเขียวหวานนะคะ เครื่องดื่มก็จะเป็นกระชาย ขิง น้ำผึ้ง มะนาวค่ะ น้ำอุ่นด้วยนะคะ มานะคะ มาทานอาหารด้วยกัน มาอร่อย มาแซ่บๆไปด้วยกันค่ะ ดูพระอรหันต์ประจำบ้านคุณแม่ท่านรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยค่ะ ท่านมีฟันขบเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย ฟันคุณแม่ท่านมีครบถ้วนทุกเล่มเลยนะคะ มาค่ะ มาร่วมรับประทานอาหารไปด้วยกัน มาอร่อยไปด้วยกัน มาแซ่บๆไปด้วยกันค่ะ อร่อยไหมคะคุณแม่คะ
อร่อยอยู่
แตงโมหวานฉ่ำไหมคะ
หวาน
คุณแม่บอกแตงโมหวานฉ่ำนะจ๊ะ มานะคะ มาทานไปด้วยกันจ้า